สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับอาจารย์คนพิษณุโลกนะครับในโค้งสุดท้าย เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ ในวันนี้สิได้จังไดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ ก็มาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้ก็นนทยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังในรูปน้ำกันทุกๆคลิป สิได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข3ตัวอย่างเดียวนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์พิษณุโลกนะคะงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เพิ่นให้มา3ตัวนะคะ3ตัวแต่ว่าเลข2ตัวให้มาหางเดียวนะคะ เน้นล่าง 80% นะคะ3ตัวล้วนๆนี่ก็ท้ายๆคลิปเพิ่นแถมมาอีกหางหนึ่งนะคะ แถมมาอีกหางหนึ่งเบิ่งคลิปจนจบเด้อค่ะ จะเป็นตัวใดนะคะ ตัวแถมหางหนึ่งนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์พิษณุโลกโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 3 ตัวอย่างเดียวนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ขอโทษนะคะ โทรมาไม่ได้รับสายไป ซื้ออะไรรถเพิ่งมาค่ะ
อ๋อรถไม่ค่อยสบายเหรอ
ค่ะ <laughs> มีแต่เรื่องแต่ราวรถมันซ่อมรถเสีย ลูกหมากมันไอ้นี่ก็เลยได้เปลี่ยนหมดเลย ไปซื้ออะไรเพิ่งมา
อ๋อ
วันนี้ขายของไหมคะ
ขายครับ
พอขายได้อยู่เนาะ
ก็พอขายได้
ก็ดีใจด้วย เศรษฐกิจไม่ค่อยดีบางคนก็ขายไม่ดี เอาวันนี้อาจารย์
ก็ย้ายเรื่อยๆ
ฮะไม่ได้อยู่ที่เดิมเหรอ
ครับไม่ได้อยู่ที่เดิมย้ายสองครั้งแล้ว
อืม
ถ้า มันขายไม่ค่อยดีเราก็ต้องย้ายไปหาที่ใหม่
ค่ะ
ไปหาที่ใหม่เรื่อย
อืม แล้วที่ใหม่นี้ขายดีไหม
ๆที่ใหม่
รักมันทำไม่ได้เจ็บ
พออยู่
อ๋อ ดีใจด้วย วันนี้อาจารย์จะให้เป็นโค้งสุดท้าย3ตัวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
3ตัวอย่างเดียว
สามตัวอย่างเดียว
ค่ะ
หลักร้อยสามตัวเดียว
หลักร้อย หลักร้อยนี้สามตัวเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
สามกับสี่
อ๋อ3 กับ 4 3 กับ 4นี้เน้นตัวไหนคะอาจารย์
เน้นสาม
เน้น3หลักร้อย3 กับ 4เน้นเลข3ค่ะจับคู่ค่ะ
3 4 6
3 4 6
3 4 8
3 4 8
3 4 9
3 4 9
3 4 7
3 4 7
3 4 5
3 4 5
5 4 6
5 4 6
ตัวนี้พิเศษ
ตัวไหนคะตัว5 4 6นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นตัวเน้นใช่ไหมคะ
ตัวเน้นนี่จะมี5 4 6
ค่ะ
5 3 4 6
3 4 6
3 4 9
3 4 9
ครับสามหาง
หมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ฝากสองตัวฝากสองตัวไปด้วย หางเดียว73
73นี้
ไม่ใช่
คะ
72 72
72นี้เป็นเลขบนหรือเลขล่าง
เน้นเป็นทางล่าง
72เน้นล่าง
80% ล่าง
ค่ะ
ครับฝากหางเดียว
สรุปว่ามีแค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับมีแค่นี้ครับ สูตรสองไม่ได้จับสูตรสองไม่ได้จับ
อ๋อจับสูตรเดียว
ครับจับ เน้นข้างบนอย่างเดียว
ค่ะสรุปว่าแนวทางของอาจารย์พิษณุโลก งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เป็น 3 ตัว 3 ตัว 3 ตัวอย่างเดียว หลักร้อยมี 3 กับ 4 เน้นที่เลข 3 จับคู่ให้ 3 4 6 3 4 8 3 4 9 3 4 7 3 4 5 5 4 6 ตัวเน้นของเลข 3 ตัวมี 3 4 6 3 4 9 5 4 6 แล้วก็ฝากเลข 2 ตัวเน้นล่างคือ 72 หางเดียวตรงกันไหมคะ
เออ นึกขึ้นได้
คะ
นึกขึ้นได้ฝากไปอีกหางหนึ่งสามตัว
ค่ะ
สูตรนี้มันได้หางเดียวลองดูว่า จะมาไหม
ค่ะ
509
509
ครับหางเดียว
หางเดียว สรุปว่า มี โค้งสุดท้ายของอาจารย์พิษณุโลกงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เลข 3 ตัว 3 ตัวอย่างเดียว หลักร้อยมี 3 มี 4 เน้นที่เลข 3 3 4 6 3 4 8 3 4 5 5 4 6 เพิ่มมาอีกชุดหนึ่งคือ 509 ตัวเน้นก็คือ 3 4 6 3 4 9 5 4 6 2 ตัวให้มาเน้นล่างก็คือ 72 ตรงกันไหมคะอาจารย์
ตรงครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์พิษณุโลกนะคะ เพิ่นก็ให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเลข3ตัว3ตัวบนนะคะกำแถมเลข2ตัวเน้นล่างมาคู่เดียวหางเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลจะให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ เพิ่นให้ตัวแถมมากคือ509นะคะ เลข2ตัวเน้นล่างนี่ 80% คือ72นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยากับว่ารู้เด้อค่ะว่าอาจารย์ได้จะเข้าอาจารย์ได้จะใกล้เคียงเข้าทายทำให้เป็นแนวทางนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะโชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังค่ะ
ครับกับวางว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของอาจารย์คนพิษณุโลกในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่เขาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์คนพิษณุโลกโค้งสุดท้าย3ตัวบนอย่างเดียว ให้เน้นๆมาแล้วนะครับงวดวันที่16พฤศจิกายน66นะครับ เลขหลักร้อยเพิ่นก็มี3กับ4เน้นเลข3นะครับจับคู่3ตัวก็มี3 4 6 3 4 8 3 4 9 3 4 7 3 4 5 5 4 6นะครับเพิ่นก็เน้นให้3 4 6 3 4 9กับ5 4 6นะครับ เลขล่างตัวเดียวนะครับเรียนมาให้72นะครับตัวเดียวนะครับ มีเลขแถมอีก3ตัวก็มี509นะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ฟังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ